ที่นี่นะคะ คุณหมอเก่งมากๆ เชี่ยวชาญมากๆนะคะ
คือทุกอย่างโอเคมาก ประทับใจมาก
ก็จะอธิบายเป็นขั้นตอนเลยว่าเขาจะทำอะไรกับหน้าเราบ้าง
คุณหมอแบบเก่งมากแล้วก็เครื่องแบบเยี่ยมมากค่ะ คือคุ้มมากจริงๆค่ะที่นี่
เลือกมาที่ Dermaster ค่ะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเขาได้มาตรฐานเนาะแล้วก็คุณหมอเนี่ยเก่งด้วยนะคะ มีความชำนาญนะคะ
การดูแลของทุกๆ คนจริงๆอะค่ะ ดูแลดีมากๆ ดีจนรู้สึกว่ามันเหมือนครอบครัวมากกว่า
คุณหมอก็แนะนำดีพี่ๆพยาบาลทีมแพทย์อะค่ะก็ดูแลดีมากเลย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พี่ๆก็ยังดูแลดีเหมือนเดิม
ให้ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็สอบถามซักประวัติอย่างละเอียดเลยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจครับ
ปรึกษาฟรีด้วยครับพอปรึกษาแล้วก็ร่วมออกแบบไปกับคุณหมอบอกเลยว่าอันนี้ที่สำคัญที่ผมชอบที่สุดคือตรงนี้ครับคุณหมอออกแบบไปพร้อมกับเราเลย
และตลอดระยะเวลาที่เราทำการศัลยกรรมนะคะ ก็จะมีทีมแพทย์ดูแลเราอย่างดีเลยค่ะ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ทุกๆ การ service การบริการคือดีมากๆ แล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆ ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ปรึกษาฟรีค่ะ
Dermaster.